บ่ให้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็อยู่รับกฐินนะครับ อยู่จำพรรษาเสร็จก็ต้องอยู่รับด้วยนะครับ อยู่รับกฐินด้วย เพราะฉะนั้นบางวัดเนี่ยถ้ามีพระบวชใหม่ท่านอาจจะลาสิกขาไวเป็นพิเศษก็ขอให้ได้ตั้งวันรับกฐินนี้ให้มันไม่ต้องออกไปไกลมากครับ อาจจะออกพรรษาสักวันสองวันหรือว่าหนึ่งอาทิตย์ก็ทอดเลยครับ ทอดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้มีพระอยู่จำพรรษา แล้วก็มีปีที่แล้วครับ อยู่จำพรรษาไปแล้วประมาณสักหนึ่งอาทิตย์ พระหนีครับ หนีครับ บ่ครบห้ารูป โทรมาหาผมว่าอาจารย์มาหา มันบ่ครบเป็นจังได๋ ผมสิได้นำเขาวะเนี่ย โอ้ย อย่าตัดชื่อผมออกเด้อ หลวงพ่อต้องหาวิธี บอกว่าหาวิธี ทายกมีบ่ บวชเด้อ ทายกบวชครับ ผมให้ครับ ผมให้ เพราะว่าเห็นความพยายามของท่านครับ ผมใหม่เลยครับ นะครับ และปัจจุบันเนี่ย ถ้าวัดไหนนะครับ ที่บอกว่าไปอยู่กลางๆ พรรษาแล้วเนี่ย มีพระลาสิกขาเนี่ยครับ ถ้าถามว่าผมให้ไหม ผมให้ครับ มันเป็นเหตุอัศจรรย์เนาะ มันบอก เพราะมันเป็นเหตุสุดวิสัยครับ พระสิสึกมันว่าบ่ได้นะ บางทีอาจจะมีเจ้าหน้าที่มันไปตรวจนั่นตรวจนี่เนาะ อาจจะแจ็คพอตมาเนี่ย มันสิบอกว่าอาจารย์มาหาผมแจ็คพอต